สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปบูพากินมาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพามาชมไร่ของผมนะครับ วันนี้มาดูคุณพ่อเขาเอ่อทำรุ่นข้าวโพดนะครับ พร้อมใส่ปุ๋ยนะครับ โดยรถไถ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ กับ สารทำรุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ของช่างโยการเกษตรนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้าปั่นนะครับ ดูนะครับ ดูการทำงานนะครับคล่องตัวมากครับ นี่ขนาดข้าวโพดเล็กนะครับ ยังกบได้ดีครับ ดูเลยนะครับ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ จะง่ายต่อการทำงานก็คือ ถ้ามีตัวกลิ้งให้ปุ๋ยลงด้านหลังนะครับ บางทีเราต้องคอยดูนะครับ บางทีจะ ไม่ตรงร่องว่างอะไรบ้างนะครับ นะครับทำงานง่ายครับ ประหยัดกำลังคนนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นสองแถวนะครับ ไม่ได้ทำสามแถวนะครับ พอดีผมทำร่องเจ็ดสิบเซนนะครับ นี้ไม่ต้องต่อล้อเลยนะครับ วิ่งเข้ารถเข้าร่องได้เลยนะครับ ครับ ผ่านทำรุ่นของช่างโยการเกษตรนี่เอ่อ เก็บได้ดีจริงๆครับ ร่องมิดเลยครับ ดูนะครับ กบ ดีนะครับ ขนาดต้นเล็กยังไม่ทับต้นข้าวโพดนะครับ ถือว่าสุดยอดครับ อันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ครับ วันนี้บรรยากาศก็ อากาศร้อนนิดนึงนะครับ แปลงนี้ประมาณยี่สิบห้าไร่ เกือบ บรรยากาศร่มรื่นครับ ลักษณะการจับงานนะครับ เราจะวน วนเข้าแต่ จะข้ามร่องประมาณแปดร่องนะครับ นับจากร่องที่เรา ทำรุ่นมานะครับ จะนับแปดร่อง แล้วก็นับ ออกนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะนับเข้ามา มันก็จะชนกันพอดีนะครับ เพื่อป้องกันการเหยียบข้าวโพดตรงหัวร่องนะครับ มานะครับ อันนี้ข้าวโพดเล็กอยู่นะครับ เราก็จะค่อยๆ ไถไปนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้นะครับสำหรับตัว ผานทำรุ่นข้าวโพดนะครับ รับรองครับใช้งานดีครับผม ราคาย่อมเยาครับ สบายครับ ถ้าใช้รถเดินตามก็ เหนื่อยนะครับ ไล่เยอะนะครับ ครับ ดูนะครับ เป็นไงครับ ใช้งานดีครับคล่องครับไม่หนักแรงรถครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมกิ๊ฟ บูพากินพาเที่ยวนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับยังไงก็ฝาก กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ